ก็คือ หัวหน้าทีม หรืออาจจะทุกเลเวลอะฮะหรือในที่นี้ก็คือ สีเขียวสุดเลย ดาวเด่น ดาวเด่นเนี่ย เป็นคนเป็นลูกน้อง AM พี่ เนี่ยที่ผมบอกใช้ภาษานโยบายมากเกินไปนะครับ แล้วก็ ไม่มีระบบ feedback loop จากข้างล่างขึ้นมา บางทีเราอาจจะเป็น messenger เป็นไหม messenger ผู้ใหญ่มาปุ๊บ pass เลยฟึบ เด็กจะงงเลย ผมก็จะบอกว่าบทบาทของเราที่เป็นผู้บริหารระดับกลางอะเราต้อง absorb absorb แปลว่าอะไรฮะ เห็นไหม เราต้องซึมซับรองรับ pressure หรือความกดดันจากข้างบนลงมา พี่เชื่อเลยว่าข้างบนน่ะพี่เกณฑ์ บางจังหวะอาจจะมีเอ้ย นโยบายมาแรงเลยปุ้ม มาถึง RM ปุ้มมาถึงพวกเราฟรืดไปเลย เราต้องรับไปปึ้มเหมือนกัน แต่เราต้องรับและเราอ่ะ ต้องแปลงให้มัน soft ลง ผมเจอนะ ผู้จัดการพื้นที่บางคน ใส่ pressure เนี้ยได้รับจากผู้จัดการภาคมาและใส่ไปที่น้องผู้จัดการสาขานะลาออกเลย เขาไม่ไหวไง People Manager ต้องเข้าใจตรงนี้ ต้อง absorb แรงกดดันแล้วแปลงเป็นภาษาอย่างที่เราเข้าใจ นี่คือนะ misalign metric and incentive ไอสิ่งที่เราพูดอ่ะมันไม่สอดคล้องกับตัวชี้วัดเขา มันเลย คนโดยมากมักจะทำตามอะไรฮะ ทำตามตัวชี้วัด บางทีเราอ่ะไม่เข้าใจว่าเขาถูกวัดอะไร แต่เราไปใช้ให้เขามุ่งมั่นกับตัวที่เขาอาจจะไม่ได้ถูกวัดมากนัก เราต้องเก่งในการที่จะค้นหาให้ได้ว่าแรงจูงใจหรือ incentive ของเขาอ่ะ incentive มันไม่ได้หมายความถึงเรื่องเม็ดเงินอย่างเดียว น้องๆหลายคนน่าจะมีความภูมิใจบางอย่าง มีความต้องการบางอย่างอ่ะ และเราตอบสนองเขาได้ เนี่ยแหละคือ miss มันจะอะไรกัน นะครับ การ misalign คือ คุยคนละเรื่องที่บริหารทีมทุกคนควรต้องมี ตารางนี้ บ่อยๆ ตารางนี้จะเอาไว้ใช้ตอนทำเรื่อง competency เรามีลูกน้องโดยเอาแกน metric ผลงานกับศักยภาพเนี่ย มาทำเป็น 4 quadrant คนที่ทำผลงานได้ดีและไม่เหนื่อยมาก มักจะมีกลุ่มดาวเด่นกับแกนหลักช่วยทีมเยอะ ผมจะอธิบายไปทีละ quadrant นะครับ เพื่อให้พี่ๆทุกคนวิเคราะห์ลูกน้องของตัวเอง สีเขียวสุดเลย ดาวเด่น ดาวเด่นเนี่ย เป็นคนเป็นลูกน้อง AM พี่ที่มี potential มีศักยภาพ และผลงานดีด้วย พี่ติ๋มจะมีคำถามไหมอาจารย์โมดแล้วศักยภาพวัดยังไง ศักยภาพบนตำแหน่งของเขาก็คือ competency เขานั่นแหละ competency สูงคือ JD Job Description ของหน้าที่ AM ต้องทำอะไรได้ และต้องมี competency อะไรบ้าง เขาประเมินแล้วอยู่ในเกณฑ์ต้นๆทั้งนั้นเลย สมมติที่นี่อาจจะบอก 5 4 3 2 1 ก็คือเลเวล 5 มีศักยภาพแล้วทำผลงานได้ดี 3 คนของพี่ติ๋มอยู่ตรงไหนบ้าง แกนหลักช่วยทีมคือทำผลงานดีนะ แต่ competency เขาอะยังไม่พร้อมตอนนี้ ความพร้อมคือวันนี้ใครมีศักยภาพแบบประเภทว่า พี่ติ๋มถูกลอตเตอรี่ลาออก แล้วมีคนขึ้นแทนพี่เลยเนี่ย แสดงว่าคนนี้มีศักยภาพนะ เพชรรอการเจียระไนคือมีศักยภาพ แต่ performance ยังไม่เกิดอ่ะเฮ้ยถามอะไรรู้เรื่องหมดเลย ให้ทำอะไรมอบหมายได้หมด โอ้โห คุยเข้าใจ แต่ยอดไม่มา พวกเนี้ยเพชรรอการเจียระไนพี่ต้องไป